ครีมเหมือนเดิมนะ
เลเซอร์
เกลี่ยครีม
ไฝตรงนี้เม็ดไม่กล้าเลเซอร์ อยากจะเอาออกเหมือนกันบางคนเขาบอกไปจี้ออก
ใช่ค่ะ
พี่ไปจี้
จี้ก็ออกนะหายเลยใช่ไหม
กะก็หายเหรอ
ก็
กะไม่หาย
กะมันจะรักษายากกว่าอันนี้ไฟมันจี้ออก
กะมันแบบมันเหมือนมันฝังเนื้อแต่ไฝมันยังแบบลอย
ไฟ
หน้าเล็กเหมือนกันนะ
จี้ออกค่ะ ก็หายถ้าไม่ลากไม่ลึกนะคะ
ถ้ารากไม่ลึกไฝมันจะมีรากบางที่มันจะมีรากลึกต้องขุด ถูกต้องเลยหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ถูก อันนี้ท่าที่หนึ่งแล้วท่าที่สอง ท่าที่สามขึ้นหน้าผาก สาม เจ็ดครับ มาลง แล้วก็ลงแล้วก็วอร์มดู ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียนะ
เกลี่ยครีมใช่ไหม อย่าลืม infinity infinity แล้วก็ท่าสวยไงก่อน
อ๋อเกลี่ยครีมก็มีด้วยเหรอคะ
อะไรนะคะ ตอนที่เราเกลี่ยครีมเสร็จแล้วใช่ไหม
เราต้องมี infinity
เกลี่ยใช่แล้วก็ infinity infinity แล้วก็ท่า
อ๋อแปะหมุนที่ตาอีกที
ใช่ค่ะ
เนี่ย
แล้วก็ท่าสวยด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อคืนไม่ได้ที่ประทับมือใส่มาในกระเป๋า
อ่ะปึ๊บ
ถ่ายรูป
ก็กดที่หัวคิ้ว
ในตลาดไทยไม่มีไงคุณหมอ
ก็เก็บตรงนั้น
เอาข้างนั้นมา
อันนี้ที่นวดหัว ในตลาดไทยไม่มี
ก็เออ
ที่คุยกับคุณทรายไว้เนี่ยถ้า
สัก3 ที
คุณหมอจะเอาคงต้อง
ถึงไหนแล้ว
เธอกดตรงนี้อ่ะไม่ต้องกดตรงนี้
เกลี่ยครีมเสร็จแล้วก็ infinity
คิดว่าฉันไม่ได้กดฉันลาก
คุณวิทย์คะ
อันนี้
สวัสดีค่ะคุณวิทย์ตอนนี้มี cleansing cream ไหม
เธอเจ็บไหม
ไม่
มีใช่ไหม cleansing cream เท่าไหร่นะ
เกลี่ยครีมพอเกลี่ยครีมใช่ไหมแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาใช่ไหม
ข้ามหรอ
ก็คือมา infinity แล้วก็มาท่า แล้วก็ทีก็นวด
แล้วก็ท่าสวยอะ
ครบสามแล้ว
ครบแล้ว
สามแล้วก็มา เอาครบสามเหรอ
ให้ส่งที่คุณหมอ รู้สึกจะ390
แล้วก็
แล้วก็
ใช่ใช่
ท่าสวยท่าสวย
ท่าสวยนี่เหรอ
ที่เป็นตัวปั๊มนะ
เกลี่ยเธอเกลี่ย
ไม่ใช่ท่าดก
เออ ใช่ค่ะ
แล้วก็โอบไว้อะ
มาโอบ โอบหน้าแล้วก็ค่อยไปท่าสวย
ท่านี้ก่อน
ท่านี้ก่อน
คุณหมอที่คลินิกอะเขาสนใจผลิตภัณฑ์
เจ็บไหมเยอะ
อย่าลืมไอ้นี่ อันนี้มันย่น
หน้าฉันพับแล้วเธอ
เออ อย่าพับ อย่าให้พับ โค้งโก่งแขนนิดนึง เออ
เธอดึงไปนี้ก็ได้ ไปออกข้าง
ออกข้าง เออ
เนี่ยเนาะ
โอเค โอเค แล้วก็ปึ๊บ อยู่นี่ใช่ไหม อ่ะ ไปเลยจ้า ไป
เลย แล้วก็เดี๋ยวหมอจะเอามาใช้
โอเค
เธอนี่อย่ามาแบบนี้นะ เธอจับตรงนี้พอ ไม่งั้นหน้าฉันแบบนี้
เกลี่ยครีมเสร็จ
เออ เออ นั่นแหละ เออ
นี่ใช่ไหม
โอบ
ก็ใช่ไหม
แล้วก็ท่าสวย
กดเลยตรงนี้ที่ขมับนี่
นี่เหรอ
เหมือนกัน
แล้วก็
ข้างนี้ล่ะ สลับกัน
มันจะได้นับเหมือนกัน
แบบกระปุกกับแบบขวดนี่มันต่างกันยังไง
เออ นั่นแหละ ข้างนี้ได้
ข้างนี้ชับเลย
เออ
ไม่ชับเลย
เมื่อกี้ตัวเองเกลี่ยครีมแล้วไปท่าอะไรต่อ
นี่ใช่ไหม
เออ นั่นแหละ เออ ผ่าน ผ่าน
กี่ทีวะ ข้างละกี่ที
สามที
โอเค ฉันจะได้บอกเขาเหมือนกัน ก็คือโกยขึ้นหนึ่ง สอง สาม
มีใหญ่กว่า
โอเค ก็คือให้โกยขึ้นหนึ่ง สอง สาม
น้ำหนักได้ไหม
แล้วก็ไป infinity
ได้ น้ำหนักได้
แล้วไม่ต้องโอบ โอบก่อนนะ ไม่ต้อง
ก็คือให้เป็นเหมือนกันหมดเลย ก็คือไปทำเหมือนวอร์ม สามทีเนี่ย
ติดต่อคุณทรายไม่ได้
หนึ่ง สอง สาม
อยากให้คุณทรายไปคุยกับคุณหมอเองเลย
ฉันว่านี่จับตรงนี้ก็ได้นี่ ถ้ายกตรงนี้มันจะ หน้ามันจะพับ
นี่เหรอ
เออ นี่แบบนี้
อ๋อ เดี๋ยวเอาใหม่นะ คือให้มันเหมือนกันทุกเตียงนะ ก็คือเกลี่ยครีมเสร็จ
ค่ะ
ทำเหมือนวอร์ม
ยก
ทำเหมือนวอร์มนะ
อ๋อ วอร์มสิ
ทำเหมือนวอร์มแล้วก็ค่อยไป infinity
ใช่ คุณหมอ